เปิดใจสมรักษ์ คำสิงห์ มีลูกหาเลี้ยงครอบครัวในวันที่ถูกยึดบ้านจนแทบไม่เหลืออะไร เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักนักมวยชื่อดังเรือเอกสมรักษ์ คำสิงห์ เจ้าของฉายาไม่ได้โม้ โดยล่าสุดได้มีลูกสองคนช่วยกันทำงานเป็นยูทูบเบอร์และหลายคนคงจะเห็นผลงานกันมาแล้วอย่างมากมาย ซึ่งทางด้านสมรักเล่าว่าก่อนหน้านี้อาจารย์ประจักษ์ชัยเป็นคนแนะนำให้ทำ YouTube เลยบังคับลูกให้ทำบ้าง พอมีคนติดตามเยอะจึงได้ทำอย่างจริงจัง และคิดว่าการเป็นยูทูบเบอร์เป็นจุดของการสร้างรายได้ โดยช่วงนั้นสมรักษ์ คำสิงห์ทำธุรกิจและขาดทุน จนต้องถูกยึดบ้าน ไม่มีเงินแม้กระทั่งจ่ายค่าน้ำมันรถ ซึ่งต้องยอมรับว่าการที่น้องเบสลูกสาวทำงานเป็นยูทูบเบอร์ได้มีการนำเงินทั้งหมดมาดูแลทุกคนในครอบครัวให้สบาย และประสบการณ์ด้านความล้มเหลว จะถือว่าเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ ส่วนทางด้านความรักของลูกสาว น้องเบสคำสิงห์ และแฟนหนุ่มชื่อดังตงตง ล่าสุดทางด้านหนุ่มตงตงก็ออกมาให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันว่า แม้ก่อนหน้านี้เขาจะเป็นคนเจ้าชู้ แต่เมื่อได้มาคบกับน้องเบสแล้ว ก็ไม่มีคำว่านอกลู่นอกทางอีกเลย แหมเรียกได้ว่าความรักก็ไปได้สวย ขณะเดียวกันครอบครัวก็ยอมรับ แฟนคลับอย่างเราก็คงจะต้องช่วยเอาใจกันต่อไปละค่ะ